สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็มีหลายๆท่านเลยนะครับผมที่ใช้โทรศัพท์ Realme นะขอให้ผมแนะนำการตั้งค่าโหมดกล้องถ่ายรูปนี่แหละของโทรศัพท์ Realme คลิปนี้ผมก็มีคำแนะนำนะครับผมผมก็จะขอแบ่งเป็นหลายๆเวอร์ชั่นหน่อยนะครับเพราะว่าฟังก์ชันแต่ละอย่างของกล้องถ่ายรูปของ Realme เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมก็เลยจะขอแบ่งเป็นส่วนๆไปนะครับผมเรามาเริ่มกันเลยนะครับอันนี้ผมจะแนะนำวิธีการตั้งค่าของกล้องหลังก่อนนะครับผมเพื่อไม่ให้คลิปมันยาวเกินไปนะครับผมเริ่มแรกครับเริ่มจากเจ้าตัวนี้นะครับผมก็คือแสงแฟลชซึ่งหลายๆคนน่าจะรู้อยู่แล้วต่อมาครับผมคือโหมด เอช ดี อาร์ ครับ เอช ดี อาร์ คือคือฟังก์ชันเพิ่มความเสมือนจริงนะครับผมให้กับรูปของเราที่เราถ่ายมีคำว่าอัตโนมัติกับเปิดนะครับเราเปิดใช้ก็ได้แล้วก็ถ่ายนี่เราเข้าไปดูนะครับผมนี่ครับนี่คือการเปิด เอช ดี อาร์ ต่อมานะครับผมคือ เอ ไอ เอ ไอ เนี่ยคือการทำฉากให้สวยขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูเห็นไหมเห็นไหมครับเขาก็จะบอกว่าพืชสีเขียวเห็นไหมครับนี่ครับคือความสามารถของ เอ ไอ ในเวอร์ชัน Android สิบเอ็ด นะหรือว่าเราไปถ่ายท้องฟ้านะครับผม อ่า ฉากเห็นไหมครับเขาบอกว่าฉากฉากเนี่ยสวยมาก นะครับนี่ครับคือโหมด เอ ไอ นะครับผมสวยไหมต่อมานะครับผมเป็นโทนสีนะครับโทนสีก็จะมีอยู่หลายแบบเลยนะครับผมก็สามารถมาปรับได้นะครับถ้ากล้องใครรู้สึกว่าไม่ใสไม่ชัดนะครับผมผมพูดตรงๆนะกล้องนี่ใสกว่า <laughs> แบบเขียวเขียวมากกว่าตาผมอีกนะอ่าแล้วก็สามารถมาโฟกัสได้ที่ตรงนี้นะครับโฟกัสแบบนี้ดูครับอ่าเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับผมจับแบบนี้อ่าก็สามารถมาปรับเปลี่ยนได้ที่ตรงนี้นะครับอันนี้คือโทนสีมันนะครับผมเราสามารถหาสีสวยๆได้นะต่อมานะครับผมเป็นการตั้งค่าการตั้งค่าของเขานี่ก็ทั่วไปครับอันแรกก็คือเป็นเสียงเฉยๆนะครับเสียงชัตเตอร์เป็นตำแหน่งนะครับผมแสดงตำแหน่งในรายละเอียดรูปนะครับผมก็จะเป็นระบุตำแหน่งขึ้นมาในรูปนะครับองค์ประกอบก็จะมีอะไรบ้างองค์ประกอบเป็นตารางเป็นทะแยงมุมผมเอาไม่มีดีกว่าแล้วก็มีระดับนะระดับก็คือแสดงเครื่องมือช่วยเหลือเกี่ยวกับรูปภาพเพื่อให้ภาพหรือวิดีโอตรงในระดับที่เท่ากันแล้วก็มีตั้งค่าขั้นสูงเคยเป็นเซลฟี่กลับด้านนะครับการแชร์หรือแก้ไขแบบรวดเร็วต่อมาครับคือรูปการถ่ายก็จะมีฝ่ามือกับแตะภาพอันนี้มันเป็นเกี่ยวกับกล้องหน้านะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับกล้องหน้าอีกคลิปหนึ่งนะต่อมาครับอันนี้มีคนถามค่อนข้างที่เยอะมากเรื่องของลายน้ำถ้าผมถ่ายไปมันจะเป็นอย่างนี้นี่นะครับมันจะมีมันจะเป็นลายน้ำอยู่ข้างล่างนี่เห็นไหมครับเนี่ยเนี่ยหลายๆคนถามว่าผมทำได้ยังไงนะครับก็คือภาพลายน้ำนี่แหละครับรุ่นของโทรศัพท์ก็จะเป็นโลโก้ของโทรศัพท์ผมใช้โทรศัพท์ Realme มันก็ขึ้นมานะครับกำหนดเองอันนี้คือชื่อครับเราจะใส่ชื่ออะไรไปก็ได้ชื่อของช่องผมนะครับสิ่งเดียว ch วันและเวลาอ่าผมลองเปิดดูนะเขาก็จะขึ้นวันและเวลาขึ้นมานะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูชี้เข้าให้อ่ามีวันที่ข้างล่างมาแล้วครับเห็นไหมอ่ามีวันและเวลาขึ้นมาด้วยมีอะไรอีกเนี่ยต่อมาก็เป็นด้านของวิดีโอครับวิดีโอเนี่ยนะครับก็จะมีความละเอียดของวิดีโอนะครับผมผมก็เอา หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ทับหกสิบ frame rate ถ้าใครเป็น Android สิบเอ็ด ถ้าใครใช้เลยมีเป็นเวอร์ชันของ Android สิบเอ็ด จะมี สี่ เค ขึ้นมาครับแต่เขามีวงเล็บนะครับคือการใช้พลังงานปริมาณสูง ไม่รองรับเลน ultra wide ก็คือถ้าใครถ้าใครเป็นคือแบบว่าใช้แบบแรมสองหรือรุ่นต่ำกว่านั้นอ่ะคือไม่ไหวนะครับ พูดง่ายๆอ่าผมลองใช้ สี่ เค แต่มันเป็น สามสิบ frame rate นะครับผมผมเอาคือเรา หนึ่งพันแปดสิบ เนี่ยเราจะได้ หกสิบ frame rate ซึ่งผมชอบเน้น frame rate ต่อมานะครับผมการเข้ารหัสวิดีโอนะครับผมประสิทธิภาพสูงใช้ เอช สองหกห้า เพื่อลดขนาดวิดีโอนะครับคือใครต้องการอัดคลิปลง YouTube อ่ะใช้ เอช สองหกห้า กู้คืนกู้คืนค่าเริ่มต้นกดทีเนี่ยคือการตั้งค่า reset ใหม่หมด นะต่อมานะครับคือปุ่มเล็กๆนี่ปุ่มเล็กๆนี่ก็คือการค้นหานะครับผมเขาจะใช้ Google ค้นหาใครที่เป็น Android สิบเอ็ด นะครับคือโคตรเจ๋งเจ๋งยังไงผมจะทำให้ดูอันนี้ผมจะคร่าวๆนะครับผมจะแตกคลิปออกมาอีกนะคือผมจะสอนทุกคนอีกทีนะครับผมสแกนสีน้ำเงินคือการค้นหาแล้วนะครับผมว่าเราสามารถค้นหาได้ว่ามันคืออะไรอ่าเห็นไหมนี่คือผลลัพธ์ของการค้นหาครับ คือดอกปืนไส้นกอ่าค่อนข้างที่จะว้าวสุดๆเดี๋ยวผมจะสอนละเอียดอีกทีอันนี้เอาคร่าวๆก่อนนะครับนี่ เออต่อมานะครับที่เป็นคูณหนึ่งนี่คือการซูมเข้าซูมออกนะครับผมถ้าเป็นอย่างนี้นะครับผมให้เราเลื่อนขึ้นมาขั้นบนนี้มันจะมีวิธีการเลื่อนของมันนะครับผมนี่คือการคูณของมันเข้าไปคือการซูมนะครับไม่ใช่การคูณดู ดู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 โอ้โห ชัดเวอร์ ต่อมาครับคือรูปคนการทำให้ภาพเรามีความคมชัดชัดเจนนะครับผมมีความสวยงามต่อมาครับคือแถบด้านล่างโหมดกลางคืนเนี่ยใช้สำหรับวิธีการถ่ายตอนกลางคืนนะถัดมาครับคือวิดีโอก็วิดีโอเนี่ยผมจะมันคือมันละเอียดอะคือผมต้องแตกออกมาเป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับการอัดวิดีโอเนี่ยอันนี้คือ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี นะครับหกสิบ frame rate ก็จะได้คุณภาพแบบนี้ถ่ายรูปก็ถ่ายรูปธรรมดานะครับรูปคนใช้สำหรับถ่ายแต่มันจะเป็นฟังก์ชันที่จะโฟกัสตัวเรานะครับผมก็คือหน้าชัดหลังเบลอนั่นแหละเราจะชัดแต่ background เราจะเบลอประมาณนี้เห็นไหมเห็นมันเบลอไงต่อมาครับเป็น หกสิบสี่ เอ็ม หกสิบสี่ เอ็ม นี่ก็คือการถ่ายกล้องระยะไกลสุดท้ายครับคือเพิ่มเติมภาพ pano นะครับโหมด Time Lapse นะครับผม Slow Motion ผู้เชี่ยวชาญนะครับ macro พิเศษนะซึ่งสิ่งเหล่านี้ผมจะสอนทุกคนทีหลังก็คลิปแนะนำกล้องโทรศัพท์ Realme นะครับในเวอร์ชันของ Android สิบเอ็ด มีเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมทุกคนรอติดตามได้เลยกดสั่นกระดิ่งรอได้เลยนะครับซึ่งมันมีอยู่หลายฟังก์ชันมากและความสามารถมันไม่ใช่มีเท่านี้นะครับอันนี้คือคร่าวๆไปก่อนจัดไปก่อนคร่าวๆนะครับผมก็ใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับผมผมก็ขอฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแบบนี้ต่อๆไปนะครับถ้าใครอยากจะใช้กล้องของ Realme ในเวอร์ชัน Android สิบเอ็ด อย่างละเอียดกรุณากดกระดิ่งรอผมได้เลยนะครับผมคลิปนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely.